เดินทางมาตรวจราชการและติดตามงาน ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายด้วยความยินดียิ่ง ในด้านของ Strategic Advantage เชียงรายเป็นเมืองแห่งการค้าชายแดน โดยในปีนี้จังหวัดเชียงรายมีจุดความร้อนหรือ Hotspot 1,962 แล้ว 7,788 จุด คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ลดมือกับการพัฒนาในพื้นที่ เช่น เส้นทางรถไฟเชียงรายเด่นชัยเชียงของ 10 กิโลเมตร เป็นทางภูเขาถึง 94 กิโลเมตร ซึ่งมีปัญหาสำคัญในเรื่องของการลำเลียงยาเสพติดผ่านมาจากประเทศเพื่อนบ้าน ของผู้มาเยี่ยมเยียน นะครับ แล้วก็มีรายได้จากการท่องเที่ยวในปี 66 46,773 ล้าน เพิ่มขึ้นจากปี 2565
กับผมพลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญเลขาธิการปปสครับขออนุญาตกราบเรียนเรื่องการสกัดกั้นครับเมื่อครั้งท่านนายกรัฐมนตรีนั่งเป็นประธานบอร์ดปปสเมื่อต้นเดือนพฤศจิกาปี 66 ครับก็จะจัดซื้อเครื่องเอ็กซเรย์ทั้งหมดเนี่ยทั้งทางยศทางปปสได้สนับสนุนงบประมาณใช้งบกองทุนนะครับทั้งหมด144 ล้านบาทครับ
นะครับ แต่ยังกลับ ทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นในการลักลอบลำเลียง แล้วก็เร่งการผลิต ถ้ามองจากภาพฉายนะครับจากเมืองศาสตร์ที่อยู่ฝั่ง เมียนมานะครับ ถ้าประเทศได้มีการความร่วมมือร่วมกันนะครับ โดยเฉพาะ ตัวเลขการจับกุมของเมียนมาและลาว ในพื้นที่ที่มีชายแดนเชื่อมโยงกับทางฝั่งไทยนะครับ เห็นว่าเมียนมาปีที่แล้วสกัดกั้นไว้ทั้งหมด 72 ล้านเม็ด ตามในชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านนะครับ เข้ามาร่วมกันนะครับ ก็ผลการปฏิบัตินะครับในทั้งหมด 6 จังหวัดนะครับใน 18 อำเภอ
ค่าใช้จ่ายอีก 8,000 บาท
นะครับนี่ถูกต้องนะครับ
ตัวละ 8,000 บาทนะครับ
ซึ่งอันนี้เข้าใจว่ากระทรวงเกษตรได้เจรจาแล้วสามารถที่จะกักด่านที่ด่านเราได้แล้ว
เรือของกรมศุลเนี่ยไม่สามารถแข่งขันได้ วันนี้ traffic เท่าที่มีเนี่ย ลงไปที่ส่วนของเอกชน ซึ่งหมายความว่าการค้าการขายมัน flow ได้อยู่นะครับ ไม่ได้เป็นปัญหา แต่ว่าของเราเนี่ยมันต้องเพิ่มปริมาณการค้าขายให้ได้
น้ำได้เนี่ยผู้ประกอบการก็จะลดเรื่องต้นทุนประมาณ 30% ครับได้ขออนุญาตนำเรียนขอบพระคุณมากครับ
พูดอันแรกเลยแล้วกันว่าเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ จังหวัดเชียงรายเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเมืองน่าเที่ยวนะครับไม่ใช่เมืองรองนะครับเราจะพยายามยกระดับให้เป็นเมืองน่าเที่ยว นะครับเมื่อกี้เดินกับท่านรองประธานมาก็ได้ทราบประวัติศาสตร์หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกำแพงเมืองซึ่งจริงแล้วเป็นเมืองหลวงแรกของประเทศไทย นะครับเรามีอายุกว่าพันปีมีสภาพที่สมบูรณ์แบบพอสมควรเหมือนกัน นะครับตรงนี้เรามีสนามบินที่เชียงรายแล้วนะครับก็อยากจะให้ช่วยกัน ขอสั่งการให้กระทรวง ท่องเที่ยวและกีฬาและกระทรวงวัฒนธรรมช่วยกันร่วมโปรโมทตรงนี้หน่อย นะครับเพราะเท่าที่ทราบมาก็ยังโปรโมทกันอยู่น้อยอยู่เพราะว่า ยังไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ยังไงก็ช่วยฝากด้วยแล้วกัน นะครับ ก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็พยายามที่จะเจาะหากลุ่มนักท่องเที่ยวที่ถูกเป้าหมายนะครับที่เป็นผู้ที่สนใจทางด้านวัฒนธรรมแล้วก็ ผู้ที่อนุรักษ์วัฒนธรรมนะครับ เรื่องของสินค้าเกษตรเนี่ยก็ จังหวัดเชียงรายมีพืชหลักเนี่ยอยู่หลายตัวนะครับไม่ว่าเป็นข้าวไม่ว่าเป็นชาไม่ว่าเป็นกาแฟลิ้นจี่สับปะรดเนี่ย เรื่องของโลจิสติกเป็นเรื่องสำคัญวันนี้เมื่อกี้เราก็ถกกันเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับปีที่ผ่านมาก็ถือว่าราคาพืชผลก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ จังหวัดเชียงรายเองก็เป็นจังหวัดที่อยู่ติดกับชายแดนพม่านะครับซึ่งตรงนี้ก็ มีประเด็นกันหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสินค้าเถื่อนที่จะเข้ามาก็ตามที แต่ปีที่ผ่านมาก็ทางฝ่ายศุลกากรก็ทำงานร่วมกับฝ่ายความมั่นคงได้ดีทำให้สกัดเรื่องสินค้าเถื่อนเข้ามา ได้เยอะทำให้ราคาพืชผลของเราโดยเฉพาะยิ่งราคายางเนี่ยสูงขึ้นนะครับตรงนี้ก็ทำให้ รายได้ของพี่น้องประชาชนดีขึ้นก็ต้องขอกำชับว่ายังไงก็ต้องทำต่อนะครับและเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆ ของพืชที่ทาง เชียงรายปลูกอยู่ไม่ว่าจะเป็น ลำไยหรือว่าลิ้นจี่นะครับ หรือสับปะรดเนี่ยก็พยายามหาวิธีการให้แปรรูปเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าเหล่านั้นได้ด้วยนะครับเรื่องของชุมชนเข้มแข็งก็สำคัญนะครับเรื่องของ ที่เราจะมีการปราบปรามเนี่ย ถึงเราปราบปรามได้ก็ตัด supply ได้แต่ว่า พี่น้องของเราที่ ติดยาอยู่เนี่ยนะครับเราก็ต้องช่วยกันดูแลนะครับต้องให้สังคมมีความเข้มแข็ง นะครับมีการเอ็กซเรย์ทุกหมู่บ้าน เพราะว่าตอนนี้เราก็มีการยกระดับของจังหวัดน่านกับจังหวัดร้อยเอ็ดไปแล้วเป็นจังหวัดนำร่องซึ่งภายในสิ้นไตรมาส 3ก็คงจะเป็นจังหวัดสีขาวได้นะครับจังหวัดอื่นก็ต้องสำคัญ นะครับแล้วก็ที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือถ้าเราจับแล้วกำจัดไปแล้วเนี่ยบุคคลเหล่านั้นต้องไม่กลับไปเสพอีก ปัจจุบันนี้ดูตามสถิติแล้วเนี่ยยังมีประมาณ 10% ของคนที่เสพยากลับไปใหม่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องหวังพึ่งทางด้านความมั่นคงนะครับทางด้านกองทัพที่เข้าไป เป็นตัวช่วยนะครับ ให้เขามีอาชีพด้วยนะครับไม่ว่าเป็นเรื่องของการเป็นช่างก่อสร้างเป็นช่างเครื่องหรือเป็น แม้กระทั่งเรื่องง่ายๆอย่างเช่นตัดผมเนี่ยก็ให้อาชีพเขาที่ดีได้เขาจะได้ พอหลังจากเลิกติดยาแล้วก็มีอาชีพที่ประกอบอาชีพได้นะครับหารายได้ได้ทำให้ไม่กลับไปติดยาอีกทีหนึ่งนะครับ ผมเห็นที่น่านกองพันจำไม่ได้แล้วมทบ38ว่า38ใช่ไหมฮะมีระบบที่ดีมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ อยากจะให้ แทนที่จะเป็นผู้เสพเนี่ยให้ไปเช้าเย็นกลับ นะครับซึ่งมันก็ไม่อยู่ในความควบคุมอยากจะให้ทางฝ่ายความมั่นคงเนี่ย ช่วยดูแลตรงนี้ เข้ามาอยู่สักเดือนหรือ2 เดือนเอาให้หายขาดจริงๆดีกว่านะครับสร้างอาชีพสร้างระเบียบวินัย นะครับทำให้เขาสามารถ อย่าขาดจากยาเสพติดได้เอางี้ดีกว่า นะครับยังไงก็ฝากตรงนี้ด้วยแล้วกันขอบคุณมากครับ